เอาละครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Seven Knights ทู นะครับผมนี่ก็เป็นเกมอ่าภาคต่อนะสำหรับเกมของ Seven Knights นะครับผมซึ่งตัว Seven Knights หนึ่งเนี่ยผมก็เคยเล่นแล้วนะครับผมตั้งเล่นตั้งแต่เกมเปิดแรกๆเลยแล้วก็เล่นได้ประมาณสัก สองถึงสาม ปีนะครับผมก็เลิกเล่นไปนะซึ่งอันนี้มีภาคสองมาแล้วนะครับผมก็อยากจะมาลองสัมผัสนะครับผมบรรยากาศเก่าๆเนี่ยแต่ว่า ความประทับใจแรกของผมเลยนะครับผมที่เข้าเกมมาเลยนั่นก็คือความแหลกนะครับผม <laughs> คือมันแหลกนะครับแหลกเพราะว่าตัวกราฟิกอะไรพวกนี้มัน มันอลังการมากๆนะครับผมแล้วก็ตัวเนื้อเรื่องอะไรพวกนี้มันเป็นโมเดลแบบเขาเรียกไงเขาใช้ engine อ่า engine อะไรไม่รู้นะครับผมเขาใช้ engine แล้วก็เป็นเป็นโมเดลปั้นมาเลยแล้วผมแล้วดูฉากนะครับผม นี่คืออันนี้ผมพยายามปรับให้มันไม่แหลกนะ เออแต่ผมก็ยังรู้สึกว่ามันมันสวยอยู่ดีนะครับผมเนี่ยคุณอาจจะเห็นว่าไอเรือฝั่งตรงนู้นเนี่ยถ้าผมเดินไปเห็นไหมมันจะหายแต่ว่าอันนี้คือผมพยายามปรับให้คอมผมมันไหวนะเออแต่ว่าผมก็รู้สึกว่าเออมันก็ไม่ได้แย่นะเนี่ยขนาดแบบปรับเนี่ยเห็นไหม คือขนาดปรับให้แบบว่าภาพไม่ได้ชัดมากนะแต่มันก็ยังสวยนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าคอมใครไหวหรือว่า มือถือใครไหวเนี่ยนะครับผมถ้าสามารถปรับสุดได้เนี่ย มันจะสวยมากๆนะครับผมตัวละครอะไรพวกนี้โอ้โหน่าจะแบบ สวยแล้วก็เนี่ยบรรยากาศในเมืองมันจะแบบดูดีมากๆเลยอ่าแล้วก็ตัวเกมนะครับผมเปลี่ยนจาก Turn Based นะ
Goodness, Len!
เออ Turn Based เป็น เอ็มเอ็มโอ
Come take a look at what I've got.
มาแบบมีเนื้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
Oh, Alice.
ชัดเจนเลยนะครับผมซับภาษาไทยมาด้วยนะ
I'm sorry, but I'm not really in the mood right now.
ครับผมนี้ก็ เออ ซับดีนะเออโอเค
Tell you what, I'll give you money for the gift.
อันนี้เป็นอลิสนะครับผมอันนี้อลิสนี่ก็ถ้า
Just promise to get well.
ใครเล่น Seven Knights ภาคหนึ่งมาก็จะรู้นะว่าเป็น เอ่อคนที่เขาเรียกไงขายของนะผมอยู่หน้าหน้าร้านค้านะอ่ะโอ เคห
You can visit the shop by tapping the shop icon on the top left of the main screen.
มดฝึกนะ ครับผม อ่าร้านค้าอยู่นี่นะครับเนี่ยก็เป็นคนขาย ของนะ
I prepared a gift in the summon shop that Ethella runs.
นี่และก็จะมี
Tap on the hero summon button to summon heroes.
นะครับผม พลาดไม่ได้เลยก็คือกาชานะครับผมสำหรับเกม
Usually you need to spend rubies,
Seven Knights นะฮะ
but it's on the house just this once.
คือ กา ชานี่คู่อยู่กับ
Tap the buy button to see the gift that I prepared for you.
Seven Knights และ สิ่งที่คู่กับกาชาก็คือความเกลือนะครับผมเกมนี้เกลือหนักมากเห็นเขาบอกว่าหนักจริงๆนะครับหนักกว่าภาคแรกอีก นะฮะอันนี้คือเกลือนะครับผมนี่เขาบอกว่านี่คือเกลือนะถ้าสีฟ้าๆมานี่เกลือ นะฮะ เอ่อคุณจะไม่เกลือก็ต่อเมื่อมีสีอะไรนะสี
This is the cute and mod.
อ่า สีแดงมั้ง <laughs> สีแดงนะ ครับผม
You can exit the shop by tapping the home button. Visit our shop often.
อ่า ผมอันนี้ก็เขาเรียกว่าเป็นโหมดฝึกฝนนะเออผมก็แบบพยายามจะเดินเรื่อยๆไปก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเปิดกาชากันนะ เนี่ยอันนี้คือแหลกนะ คืออันนี้ค้างนะครับผมค้างอยู่ อันนี้ค้างอยู่นะเห็นปะมันมัน มันไอ้นี่มากเลยอะนะครับผมคือมันกินสเปค หนักเหมือนกัน นะฮะ เออเดี๋ยวผมเราเดี๋ยวเรามาดูของที่เขาแจกกันดีกว่านะครับเพราะเกมเพิ่งเปิดนะรู้สึกเกมเพิ่งเปิดเมื่อวันก่อน ครับผมผมเพิ่งมาเล่นนะเออผมตอน ตอนเขาไอ้นี่แรกๆเราก็ไม่ได้แบบ เออหวือหวาอะไรมากนะ อ่า โอ้แต่นี้ให้สัตว์เลี้ยงมาเลยนะ ให้ปุริมาปุรินี่ก็เป็นน้องเห็ดนะครับผมน่ารักน่ารักนะ เออก็ โอเคนะครับผมแล้วดูระบบเนี่ยเขาพยายามจะทำให้ระบบเกมเป็น เอ็ม เอ็ม โอ แบบจ๋าเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของตัวละครก็ค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับผมตัวละครเก่งก็ อ่าก็เก่งเลยนะครับผมตัวละครที่แบบว่ากากก็กากเลยเพราะว่ามันมีกาชาเข้ามาเกี่ยวไง นะฮะ เรามาดู เรทกาชากันดีกว่า
Curious about your fate.
เพิ่มอัตรานะครับก็จะมีพิเศษไอ้ตัวนี้เขาบอกเก่งมากนะครับผมเก่งเก่งมากๆเลยนะครับโคเซต นะควรจะหามาให้ได้แต่ว่า นะฮะ
Curious about your fate.
แต่ว่าเราเออไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะมีแจกเพชรให้มาลองเปิดดูไหมนะแต่อันนี้เขาบอกว่าฟรีหนึ่งครั้งอ่ะก็จัดไปนะครับผม ฟรีหนึ่งครั้ง เผื่อแบบเผื่อได้เผื่อโดน <laughs> วีด อุ้ย อ๋อเกลือนะครับผม อ่าสีฟ้านี่เกลือนะลูกี้นะครับผมตัวละคร เออบางตัวไม่รู้จักนะเพราะว่า เอ่อเนื้อเรื่องเนี่ยมันเป็นเนื้อเรื่องเขาเรียกยี่สิบปีต่อจากภาคแรกนะครับผม ซึ่งเออไม่รู้เรื่องเลยนะครับผมไม่รู้เลยนะขนาดตัวภาคหนึ่งมาเนี่ยยัง ยังไม่ค่อยรู้จักเลย เออเพราะว่าภาคหนึ่งนี่ก็ไปไกลเหมือนกันตัวละครหลากหลายเยอะมากนะ เดี๋ยวเรามาลอง ไปเนื้อเรื่องกันก่อนนะครับ ให้มันเดินอัตโนมัติได้เลยนะ
I didn't do anything wrong.
อืม นี่ก็น่าจะแนะนำระบบอยู่นะครับโอ้ถือหอกมาอย่างนี้ในเมืองไม่อันตรายเหรอ หอกปกติเขาถืออย่างนี้เหรอ <laughs> คุณลองจินตนาการถ้าถ้ามันไม่ใช่หอกมันเป็นร่มอะไรเงี้ยคุณจะถือแบบว่า
Len, it's been a long time.
<laughs> ถือแบบว่าให้มันแบบแนวนอนอย่างนี้เหรอ
You're from the Saintly Order.
เนี่ยดูดิ อันตรายนะเนี่ย <laughs> เนี่ยมันไม่ไม่ กลัวไปโดน
I meet the girl who purified the power of destruction.
ทิ่มคนอื่นเขาเหรอเนี่ยอย่างเงี้ย
So, the word's gotten around already, huh?
เล่นเอ อเอาเป็นว่าใน เรื่องผมไม่สนนะครับผมเนี่ย
I need to assess the situation before I report to the bishop.
ผมสนอะไรแบบแปลกๆในเรื่องนี้
I simply need to know
อ่าเมลิซ่านะครับคนนี้
if this is good for us. Of course it's good. It could solve the polluted destruction stone problem.
เอ่อเนื้อเรื่องก่อนหน้านี้เนี่ยมันเป็นเขาเรียกไงม
Nothing like this has ever happened.
ี เขาเรียกไงมี มอนบุกเข้ามานะ เออเราก็แบบงงว่าเอ้ยมอนมันบุกเข้ามาในเมืองได้ไง ครับผม ตัวเกมก็มีระบบ auto ให้นะก็คือ auto อ่า auto โจมตีอะไรพวกนี้ก็ไว้สำหรับฟาร์มนั่นแหละคิดว่านะ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยผมรู้สึกว่า เออมันคล้ายๆเกมเขาเรียกไงนะ ไม่ใช่ดิต้องใช้คำว่าเกมมันค่อนข้างที่จะเป็นปัจจุบันมากนะครับผมเพราะว่ามันมีเรื่องของการปล่อยบอทเรื่องของการ
Don't start, Lukey.
อ่า raid กาชาเอามาปล่อยบอทอะไรพวกเนี้ยอ่าครับ
<laughs>
เอ๊ะเดี๋ ยว
Having fun, huh?
อ๋อเด็กคนนี้มาเข้ามาเหมือนน่าจะมีพลังพิเศษอะไรสักอย่างนะครับผมอู้หืมจะใช้พลังเหรอใจเย็นนะน้อง
Cut it out. Hey.
เฮ้
What is it? Do you want to play?
เอ่อ
It's dangerous.
Dangerous อันตราย What
What is? It's larger than a destruction stone.
สิ่งที่ใหญ่กว่า ศิลาแห่งการทำลายล้าง
And it's coming closer.
กำลังมาแล้ว What
What? Can you sense the power of destruction? There's no...
โอเคข้ามเลยนะครับ เรารู้ว่า มีสิ่ง
Notify the guards and find Fine.
อะไรเนี่ย กิจกรรมชำระเงินครั้งแรก แหม มาถึงก็ชวนเปย์เลยนะ <laughs> อยากดูอะอะไรเนี่ย ค้างไปนิดนึง โอ้โห กิจกรรมชำระเงินครั้งแรก เอ่อ รับโบนัสไปเลยนะฮะ อัศวินหายาก หายากบวกที่ท่านต้องการสามคน เอ๋โอ้ หา หายากถึงหายาก <laughs> อ๋อ แต่ก็เฉยๆนะ รู้สึกว่าพวกนี้ก็เกลือนี่ใช่ไหมเพราะมันขอบเงินไอ้ขอบขอบเงินนะฮะ โอ้ my goodness นี่มัน <laughs> นี่มันแบบว่าขายของแบบ exclusive อะนะ เอ้ยมันแล้วยิ่งมันขึ้นชื่อเรื่องความเกลือแล้วแบบ <laughs>
Guard Captain! Corrupted monsters may be on their way here.
เออ บอลมาแล้ว แต่ช่างมันนะครับ เรามาดู gameplay ดีกว่านะ ไหนๆก็แบบว่า เออมาขนาดนี้แหละ มาดู gameplay ดีกว่านะครับผม gameplay เนี่ย skill ตอน tutorial เนี่ยค่อนข้างดูดีนะ ค่อนข้างสวย แม้เอ่อถึงแม้ว่าจะเป็น อุ้ยนี่ ไอ้นี่มัน Seven Knights นะ ไอไอตัวเนี่ย ไอตัวตัวที่อยู่บนหน้าจอเนี่ย Seven Knights นะครับ แล้วมีตีอาวุธ โอ้อันนี้อาวุธเฉพาะทาง เอ้ยเฉพาะตัวละครด้วยนะ อาวุธประจำตัวละครตัวนี้นะ ถ้าบวกสิบมีแสงด้วย โอ้โห ก็เป็น เอ็ม เอ็ม โอ นะ แต่ว่าอันนี้น่าจะแบบเขาเรียกไงอะ คุณต้องสุ่มตัวละครนะ แล้วคุณก็ต้องมาสุ่มอาวุธมันอีก โอ้โห นี่มัน โอ้โห หลาย หลายกระตังเหมือนกันนะ ผมคิดว่ามันได้ยากมากนะ แล้วการที่คุณจะบวกสิบนี่คุณน่าจะใช้ทรัพยากรเยอะมากนะครับ แต่ว่าถามว่าเท่ไหมเท่นะครับผม อันนี้ เออเป็นตัวละครลูกรักของ Netmarble เลยนะครับผม ของเกมนี้เลยก็คือเดโรนนะครับ เออเขาเป็นลูกรักนะครับผม ก็เขาเป็นตัวละครที่ถ้าเป็นภาคหนึ่งเนี่ยเขาก็จะเป็นตัวละครที่ได้เขาเรียกรับการ awake คนแรกนะครับผม แล้วก็ double awake เขาก็เป็นเขาอีกแล้วนะครับผม ตัวละครเขาโคตรจะเท่นะครับผมตอน awake มันอะ อุ้ยยาหนอน หนอน ไอ้หนอนอย่างนี้อีกแล้วนะ เวลามี ถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องของการทำลายโลก ทำลายโลก มันจะมีเกมหนึ่งอะ แบบให้เราเป็นหนอนทำลายโลกนะฮะ อุ้ย อะไรอะ อุ้ย ไฟเฮอ <laughs> ถ้ามีเพลงอย่างนี้แล้วแบบมีฉากอย่างนี้นะ ผมนึกว่า Transformer Transformer อะ เออ ภาคอะไรอะ สักภาคหนึ่ง ไอ้ภาคอะไรนะ ไอ้ภาคที่ เอ่อ ภาคห้ามั้ง เออ แบบนี้เลยมั้ง เออ Transformer นะฮะ
Wait!
You have to stop them. I leave it to you. I have to go to the palace.
เฮ้ย อ้าว หัวหน้า <laughs> หัวหน้าของวิ่งแล้ว
The capital. It's been destroyed.
อืม Transformer บุกแล้ว
We have to save the people!
วิ่ง เฮ้ย save people อ่ะ อันนี้เราก็สามารถกดคลิกขวาและ auto ให้ได้เลยนะครับผมก็ตัวละครก็จะวิ่งไปจุด เอ๊ะ
There's people trapped under the wall!
มีคนถูกกำแพงทับ ฮะ ไหน อ๋อ โอเค ฝากด้วยนะเพื่อนๆ เรานึก เราคิดซะว่าเราดู เราดูหนังก็ได้นะ เออ เอ๊ะ
Thank you for saving us!
แต่ ทำไมคือผมไม่เข้าใจว่าทำไมผมต้องกดคลิกขวา เอ้ย ไม่ใช่ดิ กด auto ทุกครั้งที่มันแบบว่าทำกิจกรรมหนึ่งกิจกรรมเสร็จอะ เฮ้ย โห นี่มันอัศวินแบบโห ชุดแน่นมาเลยนะพี่ <laughs> เข้าเมืองราน อ่า อัศวินมาแล้ว มาเยอะนะ แต่ว่าคิด คิดดีแล้วเหรอ ไปหามันอะ ไอตัวนี้มัน เอ๊ะ มัน มันมี มันมีตัวหนึ่งใน Seven Knights หนึ่ง มันเป็น puppet อะ เออ มัน มันคุมแบบ ไอ้นี่เหมือนเป็นหุ่นเชิดอะไรพวกเนี้ย เออ เป็น puppet เว้ย เออ ก็น่าจะ น่าจะคล้ายๆกันเนาะ อุ้ย แหลก แหลก แหลก
I don't think we can deal with it.
คือมันจะแหลกช่วงที่
Let's fall back for now.
โหลด เอ่อ เขาเรียกไง โหลด cutscene นะครับ กับ
People is our priority now.
อ่า ช่วงที่แบบว่ามันมีเนี่ย เห็นไหม เอ็น พี ซี มันจะเยอะอะไรพวกเนี้ย เออ โอ้โห เนี่ย นี่แหลกนะเนี่ย เพราะว่า ดูดิ skill ก็อลัง แถมยังต้องโหลดตัวโมเดล ไอ้โมเดลที่วิ่งผ่านไปเมื่อกี้นะฮะ เออ
Fine, where is she?
ไอ้ไอ้โมเดล เขาเรียกไง โมเดลเนี่ย โมเดลเนี่ยที่มันวิ่งผ่านเนี่ย เนี่ยต้องโหลดนะเนี่ย <laughs> เนี่ย
I hope she's all right.
และไอ้ ไอ้ตัวพวกนี้ก็ต้องโหลดอีก นะฮะ มัน มันเลยกลายเป็นว่ามันกินทรัพยากรเครื่องค่อนข้างหนักเลยนะ
Run while we hold them off!
อ่า ตัว gameplay นะครับ ตัว gameplay เนี่ยก็จะมีเนี่ย จริงๆ ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้กด ไม่ได้กด auto นะ ก็คือมันก็จะกด skill ได้นะครับผมเนี่ย เออ มันก็จะมี skill ขึ้นมา อุ๊ย โอ้ ไอตัวนี้มาดักหน้าแถมมียานมาดักด้วย ไอยา ลูกี้ เอานาย นายคือลูกี้แล้วเนี่ย <laughs> เฮ้ย อ๋อ นี่ Seven Knights มาแล้วนะครับ น่าจะใช่
The captain is here!
อ่า Seven Knights มาแล้วนะครับ วันนี้หนึ่งใน Seven Knights อ่า แน่นอนอะนี่เป็นเมืองของ Seven Knights เนาะ อุ้ยแหลกแหลกแหลก อ่ะมาอันนี้เรามาเรามาสู้เองดีกว่าอุ้ย
Mercenaries!
ไอรินนะครับผมไอริน
I will fight
ปึ๊บโอ้โห skill
this spear
โอ้โห ulti
for everyone!
โอ้ skill นะฮะ ไอ้มันไม่ยอมให้ผมกด อ๋ออ๋อโอเคโอเคอ๋อนี่ไงนี่นี่นี่อันนี้สู้เองสู้เองปึ๊บ เออเมื่อกี้ผมไปเปิด auto ไปไง เนี่ยถ้าเราคุมเองเราก็คุมได้นะครับผม ก็จะเป็นแบบคลิกตีไปเรื่อยๆใช่ไหม อุ๊ยอุ้ยอย่า เก่งกว่าเก่งกว่าภาคแรกนะเราอะ แล้วก็อ๋อนี่ skill skill จากภาคแรกนะครับผมมา ทำให้ดูอลังมาก
I'll stop them.
ขึ้น
You take the people and evacuate.
จุดมันไม่เองอะ
No! I'm going to fight with you!
โอ้ยาเลย อุ้ยสวยขึ้นนะเนี่ย
Len, not here.
เอาจริงๆสวยขึ้นนะไอรินสวยขึ้นมากเลยนะ
Your battlefield lies elsewhere.
เออถ้าถ้าคุณไปเห็นไอรินภาคแรกอะ
Go, my daughter.
กับกับไอรินตรงเนี้ย <laughs> สวย อะลูกแม่ เฮ้ยนี่ลูกไอรินเหรอเนี่ย
As you command.
เฮ้ยเซอร์ไพรส์ เฮ้ยจริงดิ เฮ้ย เอ๊ะแล้วเราเล่นเป็นใครอยู่เนี่ย เราเล่นเป็นไอริน อ๋อ นะ ไม่ใช่ดิ <laughs> auto สิ อ๋อเมื่อกี้มัน bug นะเมื่อกี้มัน bug เมื่อกี้มัน bug อุ้ยอ้าวเลนเป็นลูกของไอรินเหรอเนี่ยโอ้โห คือถ้าใครเป็นคนเล่น Seven Knights ภาคแรกมานะเราจะรู้สึกว่าเซอร์ไพรส์มากเลยนะก็ว่าอยู่ว่าเออมันตัว
Len,
ละครมันคุ้นๆใช้หอกด้วย
do you still not understand the commander?
เฮ้ยแต่เราผมไม่เอะใจเลยนะผมผมเล่น
I'm angry at myself.
tutorial มาผมก็แบบว่าเออตัวละครตัวนี้มันไปเจอไอรินไง
Able to help my mom.
ตอนก่อนที่ผมจะมาอัดคลิปอะผมเล่น
Len,
tutorial ไปนิดนึง
Please stay safe, Mom.
นะครับ เออก็ไม่ได้เอะใจนะก็นึกว่าเป็นแบบว่า อะไรตัวละครนักผจญภัยใช้หอกอะไรเงี้ย อ่า แต่เอาจริงๆนะก็ผมคิดว่าตัวลูกก็สู้สู้คนแม่ไม่ได้ <laughs> คนแม่นี่คือแบบเทพมาก นะครับยิ่งยิ่งแบบว่าตอนที่เขาเอาเอาเวกแล้วอะ รู้สึกตัวตัวละครตัวแม่ถ้าภาคหนึ่งเขาเอาเวกไปเรียบร้อยแล้วนะ เออ คือเอาเวกทีนี่แบบอย่างเทพเลย
Look, over there.
We need to save as many people as possible.
เออ ไป สู้ๆอือ แต่ว่านี่ นี่แค่เขาเรียกไงนี่แค่คนเดียวนะจริงๆมันก็จะมีหลายคนแหละ Seven Knights นะครับผม Seven Knights มันก็มีเจ็ดคนนะฮะ อ่าจริงๆมีแปด <laughs> มีแปดมีแปดแต่ว่านับนับเจ็ดนั่นแหละ อือ แล้วก็มีสี่จักรพรรดิอีก เอ้ย
Has collapsed. What do we do?
We'll have to help them first.
ช่วยคนก่อน ไหวไหมเนี่ย เออ เฮ้ย โดนหินทับขนาดนั้นจะ
Hey, I'll keep you safe. Is this the end?
เออ โอ้โห รู้เลยนะครับ ใครเล่น Seven Knights มารู้เลย
Some advice?
<laughs>
Never give up hope.
นี่คือตัวละครอีกหนึ่งตัวละครลูกรักของเกมนี้นะครับผม เกม Seven Knights เซอิน
Make this interesting for me.
นะฮะ โอ้โห โอ้ โหสวยขึ้นเยอะเลยอะ
And keep struggling.
แบบว่าใน ในภาคแรกอะก็ ก็สวยแล้วนะ แต่พอมาเป็นโมเดลอย่างเงี้ย สวยมาก
Stop!
เอ๊ะ
You murderer!
อ้าว แต่ทำ
How brave you are.
อ้าว แต่ทำไมเซอิน
But your skills are terrible by comparison.
มา มาเช็ดคนวะ <chuckles> ไอ้หยา สู้ไหวแล้ว ไม่น่าไหวนะ เซอินเทพมากเลยนะ คือ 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 คือตามเนื้อเรื่องเนี่ย เซอินนี่อย่างเทพเลยนะฮะ จะ จะตายแล้วล่ะ กอดครับ กอดครับ จะตายแล้ว <chuckles> เออ
I don't care! I won't surrender to you!
โอ้โห โอ้โห ดู น่าจะตัวจริงนะ เนี่ย
I'm getting bored. Time to die now.
เทพ อู้อูเออ เนี่ย มันต้องอย่างนี้นะครับ มันต้องแบบระดับ Seven Knights มา มาสู้นี่ เออ มันถึงจะสูสี ให้
Shane, you've changed.
เซอิน เปลี่ยนไปเยอะเลยนะ
You couldn't control the power of evil after all.
อ๋อโดนพลังปีศาจควบคุม
No,
เหรอ
this is my true self. <laughs>
อ่า แล้วทำไมเราไปไหนไม่ได้อะ เดี๋ยวอ้อ อู้ ยอนฮี
My work here is finished.
เฮ้ย สี่จักรพรรดินะครับผม อันนี้คือหนึ่งในสี่จักรพรรดินะฮะ ยอนฮี คือเซอินเนี่ย ในเกม Seven Knights สอง เนี่ย ก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่เทพมากๆนะครับผม เออ มัน มันเทพมากๆ ซึ่งถ้าเกิดว่าได้มาเนี่ย เปิดกาชาได้มานะ นี่คือแบบคุ้มมากนะครับผม คนตัวนี้เก่งมากนะฮะ
Without destruction stones, the Seven Knights
เอาอุ้ย
are pathetic.
อุ้ย อ้าว อายา เอ้า โอ้ เอาอาวุธไป เออ อาวุธ
We have to go now.
My spear.
เออ
Take it. And find Rudy,
เอ้า
the last of the Seven Knights.
อ้าว Last Seven Knight รูดี้เป็น Last Seven Knight เลยเหรอ เอ้ย เฮ้ย
She is our last hope.
เอ้ย เอ้า แล้วไอ้พวก ไม่มั้ง แหม มัน มัน แล้วไอ้เจฟ ไอ้ ไอ้นี่ก็เทพไปอย่างสไปซ์อะ สไปซ์มันโคตรเทพเลยนะ เอาจริงๆนะในเรื่องอะ <chuckles> สไปซ์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไอ อ่าลาเชลอะไรอย่างเงี้ยเออลาเชลก็เทพนะ ลาเชลนี่แบบว่า <laughs> คือใครใครไม่ get ไม่ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าชื่อที่ผมพูดมามันเป็นแบบตัวละครภาคแรกทั้งนั้นเลยอะนะฮะแต่ผมคิดว่าถ้าไม่รู้จักตัวละครภาคที่หนึ่งมาแล้ว มาเล่นภาคนี้มันก็เล่นได้นะแต่ว่าความอินมันจะน้อยกว่านิดนึงอะ เออความเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยเราจะรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ค่อยมันแล้วยังไงเหรออะไรเงี้ยเออ นะฮะ แต่ว่าเอาจริงคือถ้าถ้าเป็นคนที่เล่นภาคแรกมาแล้วมาเล่นภาคนี้นะแบบโหคิดถึงนะครับผมเออเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนี่ยยอนฮีเงี้ยโอ้โห
Take it. It'll be helpful one day. Why are you helping me?
ดีเน่เหรอ
Because you're the most important one. Good luck. Wait, do you know who I am?
เฮ้ย
Then tell me.
อ๋อเดี๋ยวนะไม่ใช่ดิต้องพูดว่ายอนฮีเนี่ ยเป็นเขาเรียกไงนะอดีตสี่จักรพรรดิด้วยนะเออมันจะมีสี่จักรพรรดิรุ่นปัจจุบันกับอดีตสี่จักรพรรดิ
Find your answer at the end of a long journey.
นะฮะ เออผม ว่าแบบคือตัวละครมันเยอะจริงๆนะในเรื่อง Seven Knights อะ แบบว่ามันถ้าเกิดว่าเป็น อ่าเขาเรียกไม้เขาเรียก map แบบต้นไม้อะคือมันโยงกันแบบว่า <laughs> ตุ้มตามตุ้มตามหมดเลยนะฮะ สินค้าราคาพิเศษอ๋อดูดิคุณดูคือมันแพงมากนะ เพราะว่าคุณดูเดี๋ยวอันเนี้ย สองร้อยสามอ่าสองอ่าสามร้อยสามสิบนะประมาณนะครับผมเนี่ยมันได้ ruby อันนี้แล้วก็ได้ตั๋วสุ่มนะอันนี้ตั๋วสุ่ม อันนี้คือตั๋วสุ่มนะฮะ อันนี้ก็ตั๋วสุ่มตั๋วสุ่มเนี่ยคุณดูดิแปลว่าหนึ่ง multi มันแพงมาก นะฮะ เอออันนี้คือถ้าอันนี้คือคุ้มนะก็คือแบบหนึ่ง multi มันอะหนึ่งพันหนึ่งร้อย ruby อะมันแพงมากนะครับผมในการ สุ่มหนึ่งครั้งนะ อันนี้มีสมุดภาพนะครับผม ก็ เออ
Curious about your fate?
คิดว่าน่าจะมีระบบฟาร์มนะครับผมมีระบบหมายถึงว่าแบบฟาร์ม ruby อ่ะเหมือนภาคก่อนๆนะฮะ ไม่ใช่ภาคก่อนๆคือภาคที่แล้วมันมีระบบฟาร์มตัวละครนะฟาร์ม ruby ได้
I'm worried about Len.
นะครับผมแล้วนี่อะไรเอ่ย อ๋อเอ๊ะ อะไรเนี่ยหนึ่งชั่วโมง
Oh my, looks like you could use some new items.
อ๋ อ
Come have a look around.
คือไอ้แพ็คเนี้ยมันจะอยู่แค่ สองชั่วโมงเท่านั้น ฮะ เออแต่แต่ถามว่าคุ้มไหมคิดคิดว่า อ่าคิดว่าคุ้มนะถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเป็นคุณคนเป็นคนที่มีทุนถึงอะนะครับผม ก็คุ้ม ruby ทุกวัน คุณดูดิ เนี่ย ruby ทุกวันนะ รวม ruby ทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ชิ้นก็แปลว่าได้แค่หนึ่ง multi เท่านั้นเอง นะครับผม เนี่ย โอ้โห ดูดิ หนึ่ง multi มัน มันแพงมากอะ หนึ่ง multi มัน เนี่ย มันประมาณหนึ่งพันเลยอะ โอ้โห <laughs> My God หนึ่ง multi มันแรงเกิน เอา เอาจริงไหม คือคุณไม่ต้องเสียใจกับการตายของตัวละครเกมนี้นะครับ เนื้อเรื่องอะ ผมพูดเลย ผมจะบอกเลยว่ามัน มันไม่เคยตายจริงสักตัว
Larry, it's too dangerous already.
นะครับผม ถ้าใคร เล่นภาคแรกมาจะรู้ว่ามันไม่ตายจริงสักตัว
I'm going with then tap on Set Team.
<laughs> เอง ตายแล้วไม่เป็นไร
Here you can check the heroes that are currently assigned to your
เกมนี้แม่งเนื้อเรื่องแม่งอย่างกับดราก้อนบอล
This is where you can choose.
เออเอาจริง
Now finish setting your choosing auto set.
ตัวไหนที่บอกว่า ตายนะ ถ้าคุณไม่เห็นศพอะคือมันไม่
Once you are done setting up the team,
ตายจริงหรอก
you can choose the formation that you want in here.
มันต้องเห็นศพ
You can also check the effects.
ก็จะเป็นรูปแบบนะครับผม มันก็จะมีรูปแบบพื้นฐานนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ โอเค เอารูปแบบนี้แล้วกันนะครับผม หลังหนึ่งนะ โอเค ภาคแรก
Good.
ฮะ
Your team seems to be ready. Now, why don't we take in the main menu, tap on the profile button.
กดที่เมนูหลัก กดที่โปรไฟล์
This is the profile screen for our merc. From here, you can view, you can check the progress of your account combat power.
อืม ก็จะเหมือนนับเป็น power team ไปนะครับ คล้ายอะไรนะ คล้าย Merfolk นะ เออ ก็คือ Merfolk นี่ก็จะเป็นแบบพลังรวมทีมนะฮะ เออ ผมคิดว่า โอเค สวมใส่อุปกรณ์นะครับ เอ่อ อัศวิน ดูซิ ใส่อุปกรณ์ การอุปกรณ์นะ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัว damage นะ สวมใส่อัตโนมัติ จ้ะ สวมใส่อุปกรณ์แล้วนะครับ เลยต่อ
Hey, Lynn. You back to your senses yet?
Shut your mouth. Just keep going on your way.
โหดกันแล้วล่ะ มา
Whoa, there are so many of them.
ก็จะเป็นเขาเรียกว่า ฟาร์มไปเรื่อยๆนะ
Hey, you want to bet who can kill more?
เออ
Focus, Luki. Our mistake
ฟาร์มไปเรื่อยๆฟาร์มไปเรื่อย
can put everyone in danger.
Look who's talking.
ๆ แต่ว่าจริงๆเขามีให้เปิดปิด skill ด้วยนะเนี่ย เออ แปลกดีเหมือนกัน อันนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อ อันนี้ก็คือเลือก เลือกมอนที่จะต่อยด้วย อ่า เลือกได้นะครับ แล้วก็อันนี้คือรวมกลุ่ม อ่ะ เป็นปุ่มรวมกลุ่ม ก็เดี๋ยวจริงๆเนี่ยถ้า เดี๋ยวขอลองดูก่อนนะ ถ้าเกิดว่าเล่นผมเล่นแล้วผมติดเนี่ยผมอาจจะทำรีวิวตัวละครแต่ละตัวออกมานะครับ เพราะว่าเออมันมันก็น่าสนุกดีนะ <laughs> มันน่าสนุกดี ว่าแบบเออตัวนี้มันเป็นยังไงนะอู้
True beastkin potential.
โอ้ยาเท่จัดเท่จัดเท่จัด
There are too many of them.
อ๋อนี่เรา เลือก
We must be near their lair.
เดี๋ยวทำไมจะจะล่วงแล้วเนี่ย
We need to talk to the guard captain after we take care of them.
ฮัลโหลทำไมจะล่วงแล้วเนี่ย เออเฮ้ออ๋อฮิวได้ด้วยโอเคสัตว์เลี้ยงเราฮิวได้นะฮะแต่ต้องกดใช้โอ้แต่ตัวละครไม่ถึกเลยแฮะดูดิ
Take a look at that armor.
อ่า
It looks pretty decent. It would be a shame to let it go to waste.
ก็เอาอุปกรณ์มาใช้ yeah
Let me show you how to use the equipment you earned.
ฮะ
Select inventory here.
เองเพิ่งมาโชว์เหรอคือแบบว่า
In the inventory, to help you understand,
<laughs> อ่า ตัว
this is my body armor.
ฮะ
Tapping on an item will now try on the equipment yourself.
สวมใส่ ครับ โอเคสวมอัตโนมัติตกลงแย่ไปต่อครับคุยกับหัวหน้ากองรักษาการไอตัวที่วิ่งหนีก่อนคนแรกนะ <laughs> ไอคนที่วิ่งหนีแบบ run run ก่อนคนแรกเลยมาเซ
Hey, hey, Captain. Good news. I totally took care of that pesky Boris tribe for you.
เราจะ มาคุยกับมันทำไมเนี่ย
However,
What a prick!
Lukey, stop grumbling and get ready to scout the area.
ออกมานอกค่าย
Len, please help. The people who went out to get food yesterday haven't returned.
จับคนไปหาเสบียงอ่าก็มีงานให้เราอีก <laughs>
Let me teach you how to recruit mercenaries.
ฮะ
First, then, tap on Hero.
เรียกตัวสมาชิกอัศวินนะครับ
You can recruit heroes here, if you have enough soul stone.
อ่าฮะ แล้วก็เรียกตัวอ๋อก็คือถ้าเราเก็บ
May Elena's grace be with you.
เก็บเศษตัวละครครบอ่ะเราก็จะได้ตัวละครมาใช้นะฮะนี่ไงเซอินโอ้โหเซอินเท่มากนะฮะแต่ว่าไม่มีเศษนะหมิงวาลเดอร์โฮเซตอ๋อเนี่ยตัวเนี้ยที่เขาบอกอย่างเทพนี่ไงใช่ไหมมีนะเนี่ย <laughs> ก็มีตัวละครมาให้เล่นนะเนี่ยลูดี้โอ้โหเท่กว่าเดิมนะอีวานเอ๊ะ มีไอรินสองแบบอ่ะ อ๋อ <laughs> มีสองแบบด้วย คนละ skill นะ reuse กันไป เดโลนะวันนี้ลูกรักตัวลูกรักเหมือนกัน อ้อยอนฮีนะครับผมราเชล คารินนี่โอ้คารินสวยมาก อันนี้เป็นร่าง awake ด้วยนะ สไปร์นะครับผมอันนี้สไปร์เป็น ร่าง awake เปล่าวะเป็นร่างกากๆ โอ้ ก็โอเคนะ โอเค เดี๋ยวเราค่อย เดี๋ยว วันนี้ประมาณนี้ก่อนละกัน เดี๋ยวผมไปฟาร์มก่อนนะ แล้วก็เพื่อเขาเรียกไง อันนี้ยังเป็น ไอ ดี เขาเรียกไง เป็น ไอ ดี ทดสอบนะครับ ผมก็เอามาเป็นแบบว่า first impression นะสำหรับผมแล้วกัน นะครับผมก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามี เขาเรียกไงฟาร์มแล้วแบบได้ ruby มาเยอะอะไรเงี้ยก็อาจจะมีมาเปิดกาชานะครับ ให้มาดูความเกลือของมัน นะสำหรับเกมนี้ โอเคนะครับผมก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe ช่อง FaraAme ด้วยนะครับผมก็ ไว้ติดตามกันคลิปหน้านะครับ ว่าจะเป็นคลิปอะไรแล้วก็จะทำอะไรนะผมแต่ว่าสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ